อันนี้หนูถนัดไหมคะ
โอ้เดี๋ยวนะครับโทษนะ
แบบไหนที่หนูถนัด
โอเคได้แล้วครับ
อันนี้น้องเจ็บเหรอ น้องตัดเฉียงเข้าไปอ่ะ
ใช่ครับเมื่อคืนมันเจ็บ
นิ้วหนูเล็กมากเลยอ่ะ หนูตัวเบิ่มเลยแต่เท้าหนูเล็กมาก เล็กไหมเนี่ย
ไม่เล็กนะผมว่า
<laughs> เราอย่าดูหลังเท้าสิตรงเนี้ยเล็ก วันนี้ไม่ได้ทำงานเหรอคะ
อ๋อป้าให้หยุดครับมาตัดเล็บก่อน
อ๋อ อันนิ้วนี้นี่หนูก็อย่าไปตัดเข้าอีกนะคะ เดี๋ยวเล็บมันจะจม
ครับครับ
เนี่ยคือถ้าเราตัดเล็บให้มันพอดีตรงข้างหน้าค่ะ เวลากดหรือหนูใส่รองเท้าหนูจะไม่เจ็บ แต่ถ้าหนูตัดเข้าไปอีกนิดนึง
ครับ
มันจะเจ็บ มันจะเป็นแบบพอตัดไปเรื่อยๆหนูก็จะเป็นเล็บขบ แล้วก็นิ้วโป้งนี่หนูก็ต้อง
นิ้วโป้งนี่ผมเป็นนานแล้วนะประมาณ
เป็นนะ
3-4 ปีแล้วนะ
ก็หนูงัดมันตลอดไง
ตอนแรกมันเป็นแผลเป็นแผลเลยล่ะ
อือฮึ
แล้วก็ทะลุด้วย
อือฮึ
ผมก็ตัดแล้วก็ใส่ยาออก
อันนี้นี่คือแน่นมากอย่างนี้นี่คือเป็นก้อนหนังด้วยนะ
พอดีตัดออกมันก็ไม่หายสักที
หนูจะรู้สึกแบบว่าหน่วงหน่วงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ มันเหมือนยังมีอะไรติดอยู่ไงตอนตัดออก
น้องอีฟเบาโทรศัพท์ให้แม่หน่อยค่ะลูก
เดี๋ยวพี่แป้งทำให้เสร็จก่อนไง
อันนี้หนูก็ตัดพอขนาดนี้นะคะ อย่าไปเข้า มุม บางทีเราเจ็บบางทีมันอาจจะแบบว่ามีขี้ลงขี้เล็บอย่างเงี้ยเราก็เคลียร์ออก อันนี้พี่เอ็มจะเอาเล็บออกนิดนึงนะ อันนี้เหมือนดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่หนูเป็นนะ 1 2 3
อ่า
ทนลูกนิดนึง
โอ้ออกเลยพี่โคตรเจ็บเลย
ออกแล้วลูก
โอ้
พี่เล็กเป็นหนังเลย
เล็บด้วยแล้วก็หนังก้อนหนึ่ง
เดี๋ยวก็หาย
โอ้
เจ็บตอนนี้เดี๋ยวก็หายไม่เป็นไรหรอกทน อันนี้ไม่ต้องฉีดเหรอไปฉีดเหรอ
หนูพ่นแล้ว
คนแล้วคนแล้ว
เจ็บตอนนี้เดี๋ยวก็หายแล้ว3 วัน 4 วัน
พี่เอื้อมเก่งมาก
การันตี การันตีว่า3-4 วัน
ออกแล้ว
ออกมาละ
โอ้
อันนั้นเล็บนะนี่แต่ตัวปัญหาหนูคือชิ้นนี้
พี่ฉีดอีกรอบไม่ได้อะโคตรเจ็บเลย
มันจะแสบนะได้ออกหมดแล้วลูก
อ่า
หนังเหรอ
ใช่ ชิ้นเดียวที่หนูเจ็บ อ่ะ
พี่หายนะ
อ๋อเจ็บ
ครับโอเคครับ
เนี่ยเห็นไหมเป็นไตหายละ
ครับ
การันตีไม่เกิน3 วัน
โอ้โห
แต่มันเจ็บ
เจ็บ
ถ้าเป็นหนังอะเจ็บ
เจ็บดิพี่เอื้อ
โอ้แสบเลย
เออ
เขาแสบมันคือสเปรย์ลูก
เนี่ย นี่วันนั่งทน ไปเจอวันนั้นมาเจอผู้หญิงอะเล็บแทงเข้าไป จากเล็บเนี่ยแทงมานี่ข้างนอกนี่เลยรู้ป่ะ
โอ้โห
นี่หนูดูนะลูก
อันนั้นก็หนักกว่าเราเยอะ
ครับ
ไอพี่ถ่ายคลิปนะ
เลย
หนังอันนี้หนึ่งชิ้นแล้วก็ชิ้นนี้มาทับอยู่ข้างบน มันก็เลยทำให้หนูเป็นไตอยู่ข้างล่างแต่หนูจะตัดแต่เล็บออกแต่หนูไม่เคยเอาหนังนี้ออก
ไม่ได้หนังออก
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าเกิดหนังเนี่ยถ้าจะนั้นนะหนังอะค่ะเวลาที่เราดูแลหนังหนูต้องกลับไปดูแลให้ดีมันจะเป็นแผลที่อักเสบมันจะไม่เหมือนตัดเล็บขบถ้าตัดเล็บขบวันสองวันก็จะดีขึ้นแต่ของหนูอะแผลอาจจะหายขึ้นเกือบ1 อาทิตย์
ครับ
เดี๋ยวพี่เอื้อมแนะนำเรื่องการดูแลอะ โล่งไหม
ไม่ทนไปเจอทน
ครับโอ้พี่
เจอผู้หญิงวันนั้นน่ะเล็บโผล่เลย
พี่มาแล้ว